ใช่ตอนนี้มาใส่ปลูกผักค่ะ <laughs> มื้อเช้าเบาๆเราทำแค่นี้ค่ะ อร่อยไหมคะ หิวอีกแล้ว นี่นะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็โรยด้วยปูนขาวไดโลไมต์นะคะ คุณหญิงเขาก็ทำการคลุกเคล้าแบบนี้ให้พี่แอนนะคะ แล้วก็เอาใบไผ่คลุมแปลงไว้นะคะ ฝนก็เริ่มรินรินแซะแซะลงมาอีกแล้วนะคะ แต่ตกไม่แรงค่ะ เป็นตกแซะแซะเบาๆนะคะ เราจะพยายามคลุมฟางให้หนาหน่อย เอ้ย คลุมใบไผ่ให้หนาหน่อยนะคะ คลุมใบไผ่ให้หนาหน่อย เพื่อที่จะป้องกันการกระแทกของฝนนะคะเนื่องจากว่าสามแปลงนู้นนะคะ จะต้องทำการพักก่อนนะคะ ยังปลูกเลยไม่ได้นะคะ เพิ่งจะตัดเสร็จไปแล้วคุณเหยินเขาก็งัดดินตากนะคะ เราก็ต้องพอดีเพียรมีต้นกล้าก็เลยจะต้องปลูกแปลงหน้ากระท่อมนี้นะคะและอันนี้ก็คือต้นกล้าที่จะไปปลูกแปลงหน้ากระท่อมนะคะ อายุสิบเจ็ดวันค่ะ แต่ว่าต้นกล้าก็จะมีความยืดเรียวแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีแดดเพราะว่าฝนตกบ่อยมากนะคะ ฟ้าปิด อาการที่ฟ้าปิดต้นกล้าก็จะยืดแบบนี้นะคะ แต่ก็พอปลูกได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้พี่แอนจะไปปลูกที่หน้ากระท่อมนะคะ สามแปลงนะคะ เทียนมาแล้วค่ะ
อืม
พับเพียบเรียบร้อยไหมคะ
ใช่
เนื่องด้วยวันนี้พี่อันดาไม่สบายนะคะ นู่นค่ะ นอนอยู่ในกระท่อมนู่นนะคะ นอนกับหมาค่ะ
อืมกระท่อมหมา
ก็เลยพี่แอนต้องปลูกกันกับน้อง น้องพีคนะคะ สองคน ป๊าช่วยพี่อันดาไม่สบาย ไม่ไหวเลยปวดหัวจัด อ่าจะเสร็จทันก่อนมืดไหมวันนี้สามแปลง
ฮานโถพี่แอนสักอย่างเอาโทรศัพท์ไปไกลๆมืออย่างเดียว
ไม่ใช่ว่าหมายความว่าป๊าจะมาช่วยแม่เหรอ
ไม่ใช่
อ่าวิธีการปลูกมา นี่ก็คือ หนึ่งคืบมือประมาณนี้นะคะหนึ่งคืบมืออย่างนี้
ใช่ แต่คือมือมือสั้นล่ะ คนมือสั้นอ่ะ
ก็สั้นไป
สั้นไป
หลายคนอาจจะมองว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ
เพราะว่า
ก็เนี่ยถุงมือของพี่แอน
มือหนัง
ถุงมือหนัง เป็นถุงมือหนังแท้
ใช่ มันมันมืดวะ
มืดเหรอ
เออ มันต้องถ่ายทางไหนที่ไม่มืด
หืม
ไม่ฟิลอะ
ฟิวอะไร
ใบ ไผ่กับ กระท่อมเธอเนี่ย
ใช่
เพราะมันเข้ากันมากเลยนะ
ใช่
มองมามันได้แบบ มัน คิดได้ไงวะเนี่ย ความคิดใครวะเนี่ย
ความคิดแม่ไงที่เอาใบไผ่มาใส่
ใช่เหรอ
ใช่
คิดให้ดี คิดให้ดี
ป๊าจะใช้พลาสติกคลุม
ไม่ใช่พูดถึงว่าใบไผ่เนี่ยเริ่มต้นที่แรกอะ
ความคิดป๊า
เออใช่ให้เครดิตกันบ้าง เออ ใช่ป่ะให้เครดิตกันบ้าง
อยากได้เครดิต
อืม
โถ
เราทำอะไรต้องให้เครดิตคนอื่นเขา
อ่ะพอแล้วมาช่วยกันปลูก
너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어.
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래.
มีบางหัวสปริงเกอร์มันตันนะคะ คุณเหยินเขาก็ต้องเดินเช็คนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงที่คุมด้วยใบไผ่นะคะ ที่เพิ่งปลูกเสร็จไปค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นเคลของพี่แอนนะคะ ก็ตัดใบล่างไปเรื่อย มันก็จะเห็นเป็นลักษณะหลอมแหลมหลอมแหลมแบบนี้นะคะ จะยังไม่ตัดไม่ตัดเนี่ยลูกค้าเขาก็จะแบบ หลอยนะคะ หลอยขอหน่อยขอหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ต้องตัดเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจะปลูกเพิ่มค่ะ รอต้นหอมเก็บออกก่อน